ขอโอกาส พระเถรานุเถระ
พระเถระเพื่อนสัทธมิก มีธัญกุล โสพลพุทธิวิเทศ อาจารย์ พระครูภาวนาธรรมเทศ พระครูประหลัดสมนึก สุธรรมธีรสัทโธ เพื่อนสัทธมิกจังหวัดท่าสุงพร้อมทั้งพระครูปริยัติคุณาทาน ขอเจริญพร ท่านสุชาติ วิโรจน์กุล อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ปฏิบัติหน้าที่แทนเอกอัครราชทูต ท่านสาธุชน มีคุณ โยรักษ์มิตรศรัทธา คุณมารีจิวราช เป็นต้น และสมาคมทั้งสามสมาคมที่ ประเทศเยอรมันแห่งนี้ ในวันนี้ เราต้องน้อมลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์พระทาน นามพระพุทธปฏิมา ประทานที่วัด เฉลิมพระเกียรติ สันติภาพแห่งนี้นามว่า พระพุทธมงคลวชิรวรรณา วชินสี ประจำ ปราสาทวัด เทิดพระเกียรติ สันติภาพแห่งนี้ แล้วก็ยังได้ฉลองปราสาท ซึ่งก็น่าอัศจรรย์มากกว่า ทั้งหลายร้อยปี ก็มาตกอยู่ในยุคของท่านเจ้าคุณพระโสพลโพธิวิเทศ เหตุที่ให้เกิดเป็นมงคลเช่นนี้ ก็มีสถาบันหลักของไทยเราคือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเสาหลักที่สำคัญยิ่ง ในประเทศไทยของเรา อาตมาภาพพูดได้เต็มปากว่า ได้เดินทางไปทั้งหมด สี่สิบแปด ประเทศทั้งประเทศเกาหลีล่าสุด ไม่มีนาประเทศไหนที่จะสู้ประเทศไทยเราได้ คิดดูให้ดี เพราะประเทศไทยเรา กษัตริย์เป็นผู้สร้างชาติ เริ่มตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหง มายุคสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พอจะเข้าสมัยกรุงธนบุรีก็สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งยุคพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น พูดแล้วก็ขนลุก พระองค์ เสียสละ เลือดเนื้อนำคณะ ทหารปกป้องรักษาพื้นแผ่นดิน เราลองจับตาดูว่าเราอยู่ที่บ้านสุขสบายทุกวันนี้ แต่พระมหากษัตริย์ ท่านใช้ความเสียสละ แม้กระทั่งอาหารการกิน ถึงกับทุบหม้อข้าว เพื่อให้ทหารฮึกเหิม มีกำลังเพื่อจะกอบกู้แผ่นแผ่นดิน ให้ลูกหลาน ได้อยู่ดีกินดีแล้วพอมาถึงพระเจ้ากรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธวชิรจุฬาโลกมหาราชปราบดาภิเษกขึ้น พระองค์ก็ทำศึก มาตั้งแต่สมเด็จพระมหากษัตริย์ศึก จนปราบดาภิเษกขึ้น แล้วก็ทุกๆพระองค์ก็รักษาผืนแผ่นดินไทย ไว้ให้ลูกหลานของเรา ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ พวกเราจะมีผืนแผ่นดิน ได้ที่อยู่อาศัยได้อยู่ทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพ ได้อยู่อย่างสุขสบายทุกวันนี้ เพราะ พระมหากษัตริย์เสียสละ เสียสละเนื้อเลือดชูเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินไว้ ให้แก่ลูกหลานชาวไทยของเรา แล้วก็มาถ้าชาติที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็ศาสนาก็หล่อหลอมจิตใจ ให้พวกเราทั้งหลายอยู่ใน ทานศีลภาวนา ให้มีชีวิตที่เป็นแก่นสารที่มีสาระ แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เชิดชู รักษาผืนแผ่นดิน แล้วก็ยังอุปถัมภ์สาธารณูปถัมภกโยยกพระพุทธศาสนา สย่องคุณงามความดีพระสงฆ์ที่ทำไปสร้างคุณงามความดีตั้งแต่เป็นพระครูสัญญาบัตร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญชั้นเทพชั้นธรรมชั้นราชชั้นเทพชั้นทันสถาปนาเป็นรองสมเด็จเป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จพระราชาคณะ และที่แผ่ไพศาลแผ่ศาสนามายังอารารามประเทศ ยกตัวอย่างที่ประเทศเยอรมันแห่งนี้ ก็มีวัดที่สำคัญก็คือมี วัด ท่าทรงสาขาของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ซึ่งต้องมีอาจารย์พระครูภาวนาธรรมเทศเป็นประธานดูแลกำกับอยู่ แล้วก็มาที่วัด เทิดพระเกียรติสันติภาพของท่านคุณ โสพลโพธิวิเทศแห่งนี้ แล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ วัดปราสาทนี้จะสร้างสร้างขึ้นมาได้ ก็เพราะบารมีพระมหากรุณาธิคุณในราชสำนัก ตามอภวัตย่อๆนี่ก็มันก็ทำให้ ว่าเราก็มีต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะสถาบันพระสงฆ์เราถ้าไม่มีสถาบันมหาศาสกษัตริย์ ยกตัวอย่างเช่นประเทศอินเดียซึ่งเป็นต้นกำเนิดพุทธศาสนามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหมดกษัตริย์ สมัยกนิษกะในศตวรรษที่สิบแปด ศาสนาก็อ่อนแอพระครูสัญญาบัตรสังฆนายกพระครูสัญญาบัตรประเทศไทยยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกว่าอีก ประเทศศรีลังกาก็ยังไม่มั่นคงเหมือนประเทศไทย ประเทศลาวก็แทบจะไม่มีประเทศกัมพูชาแม้ก็จะมี สังฆราชทั้งสององค์แต่ก็ยังสู้ประเทศไทยไม่ได้ฉะนั้นประเทศไทยเราเป็นร่ม เงาของพุทธศาสนาแผ่ปกคลุม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขหล่อหลอมจิตใจของไทยเราให้มีเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ที่เพราะบุญคุณของพุทธศาสนา และวันนี้เราเราเดินทางมาถึงที่วัดเฉลิมพระเกียรติสันพุทธสันตภาพแห่งนี้ร่วมกันสมโภช พระพุทธปฏิมาประธานพระพุทธมงคลวชิระวรรณารามสิงห์สิงห์แล้วก็สมโภช วัดเฉลิมพระเกียรติสันติภาพแห่งนี้ ก็ขอให้พวกเราจงหล่อหลอมดวงจิตของเราแต่ละดวงอุทิศเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมสานุวงศ์มีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง แล้วก็อุทิศเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราเทพดีกรมนารายณ์ทรศิรปีบัตมหา ราชราชธิดาซึ่งพระองค์ทรงประชวรอยู่ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลถวาย หลวงพ่อพระราชพรหมยานที่เป็นที่เคารพสักการะบูชายิ่งของเราเจ้าคุณราชภาวนาโกศล หลวงพี่อนันต์ และเจ้าของปราสาทแห่งนี้พร้อมทั้งเทพดาอารักษ์ปกปักรักษา ปราสาทวัดวาอารามหรือกระทั่งเราเดินทางมาให้ปลอดภัยในที่ทุกทานในการถึงเมื่อก็เราได้ตั้งวิโมกนาก็ขอขอบคุณ ตัวแทนทางรัฐบาลก็คือคุณชูชาติ จิโรดกุลเอกอัครราชทูตที่ปรึกษาที่เสียสละให้เกียรติมาร่วมงานอันสำคัญแห่งนี้ ก็อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้ร่วมผลผลนี้จงปกรักษาคุ้มครองให้ทุกท่าน ให้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ยงคือกูประเทศไทยตราบเท่านานนานๆขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญ ด้วยเจริญพุทธพรใจเจริญรุ่งเรืองรุ่งเงาของพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านมีชีวิตเจริญก้าวหน้าสู่ความเจริญยิ่งขึ้นไป หากปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จโดยชอบธรรมทุกการทุกท่านเทอญ
สาธุ